สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและนักกีฬาโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปรแกรมสอนกีฬาเปตอง ซึ่งผมและนักกีฬาเปตองโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสองได้สร้างขึ้นมาเพื่อการศึกษานะครับ ขั้นแรกให้เราไปโหลดโปรแกรมมาเลยครับ โหลดมาแล้วครับ และให้เรา install คลิกที่ติดตั้งครับ จากนั้นคลิกที่ next ครับ เพื่อยอมรับเงื่อนอ่านรายละเอียดนะครับ next ครับ ให้เราติดตั้งไปยัง Drive C Program File นะครับ แล้วก็นี่ครับ ก็ next ครับ แล้วก็ next ครับ อันนี้คือให้เราติ๊กนะครับ เพื่อจะให้ไอคอนโปรแกรมแสดงบนหน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับ เราคลิกที่ next ครับ next จากนั้นให้เราคลิกที่ install ครับ โปรแกรมก็จะทำการ install โปรแกรมสอนกีฬาเปตองสักครู่ให้เรารอก่อนครับ เมื่อ install เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราคลิก finish ไปเลยครับ ไปครับ และโปรแกรมก็จะทำการรันมาครับ เกี่ยวกับโปรแกรมสร้างโปรแกรมสอนกีฬาเปตอง โดยนักกีฬาเปตองนักเรียนวิทยาทิศนักนักกีฬาเปตองโรงเรียนนวมินทราชนูทิศสตรีวิทยาสองครับ นี่ครับ รายละเอียดการสอนก็จะมีเมนูการสอนนะครับ ประวัติการแข่งขัน เครื่องแต่งกาย การเตรียมพร้อม การนั่งโยนลูก วิดีโอประกอบการสอนจะเป็นแบบออฟไลน์ ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ นี่สะดวกไหมครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ Windows เอ็กซ์ พี Windows เซเว่น Windows แปด และสามารถรองรับการใช้งานในอนาคตได้ครับ อ่า เราจะมาดูกัน ฟังก์ชันวิดีโอก็จะมีเล่นวิดีโอ หยุดวิดีโอนะครับ เราจะมาลองเอ่อรีวิวกันเลยนะครับ คลิกที่ลองคลิกที่ประวัตินะครับ โปรแกรมก็จะทำการโหลดวิดีโอมานะครับ นี่ครับเปตองต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากเอ่อกกทนะครับ นี่ครับ หยุดวิดีโอครับเมื่อกี้ให้เราเล่นวิดีโอต่อครับ อ่า เสียง นี่ครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกที่วิดีโอก็จะเป็นจอใหญ่นะครับ นี่ครับ วาดลดเสียงเพิ่มเสียงได้ ครับย้อนกลับครับ นะครับ มาประวัตินะครับ ส่วนต่อไปการสนามสนามแข่งขันนะครับ สนามแข่งขัน สนามแข่งขันของกีฬาครับเปตอง นี่ครับ นี่ก็เป็นสนามนะครับของโปรแกรม
สนามเปตอง สำหรับสนามที่ใช้ในการเล่น
ซึ่ง เราได้นำวิดีโอจากเอ่อกกทมาเรียบเรียงเป็นโปรแกรมนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆครับ
หรือการแข่งขันเปตองนั้น
นะครับหยุดเล่นได้ครับนี่หยุดเล่น
สามารถมีสภาพแบบใดก็ได้ จะมีหลุมอยู่หรือมีสภาพขรุขระก็
ครับ นี่คือคร่าวๆนะครับ และเครื่องแต่งกายครับ เครื่องแต่งกายนี่ครับ เครื่องแต่งกาย โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาโชว์นะครับ เป็นวิดีโอประกอบการสอนนะครับ เหมือนเดิมครับ คลิก คลิกดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะ
สำหรับการแต่งกายของนักกีฬานั้น
จอใหญ่ขึ้นนะครับ
นักกีฬาจะต้องสวมเสื้อแขนยาว จะเป็นคอปกหรือคอกลมก็ได้
นี่ครับสามารถลดเสียงเพิ่มเสียงได้ครับ
แล้วสวมกางเกงวอร์มขายาว
หยุดวิดีโอ เล่นวิดีโอได้ครับ
ส่วนสีสัน
ต่อไปคือการเอ่อเตรียมพร้อม มันเตรียมพร้อมนะครับ โปรแกรมจะเล่นแบบ auto auto ครับ อัตโนมัตินะครับ ครับ การเตรียมพร้อม การวอร์ม การโอ้โห เยอะแยะครับ โปรแกรมมีสาระเยอะครับ
ก่อนการเล่นหรือการแข่งขันเปตองก็เหมือนกับกีฬาทั่วไปที่จะต้องมีการวอร์มเสียก่อน
นี่ครับ นี่ การเตรียมวอร์ม
โดยปกติแล้วถ้าเป็นการวอร์มอัพร่างกายก่อนทำการแข่งขั
ก็จะมีผู้บรรยายนะครับซึ่งเป็นเอ่อบรรยายจากเอ่อกกทนะครับ นี่ครับนี่วิดีโอครับ
น จะกระทำด้วย
ต่อไปก็จะเป็นการนั่งโยนลูกนะครับ การนั่งโยนลูกนี่ครับ นะครับ ครับ นั่งโยนลูก
และถ้าเป็นการนั่งจะมีหลัก
คร่าวๆนะครับ
หรือแบบการนั่งอยู่สองแบบคือ
ครับ นั่งหยุดวิดีโอไว้ก่อน ต่อไปเราจะไปดูเครื่องมือกันนะครับ ก็จะมีออกจากโปรแกรมพับจอ พับจอ คลิกที่พับจอนะครับ นี่ครับ พับจอโปรแกรมก็จะย่อขยายตัวเองให้เล็กลงครับ เล็กลง นี่ครับ สามารถเลื่อนได้ครับ เลื่อนได้ จะมีเมนูคือออกจากระบบ ออกจากโปรแกรมครับ เป็นทางลัดนะครับ แล้วก็แสดงโปรแกรมที่เราพับมาเมื่อกี้นะครับ แสดงครับ อันนี้ก็สามารถขยับได้เหมือนกันครับ สามารถสมัคร เอ้ย สามารถขยับได้เหมือนกันครับ นี่ครับ ออกจากโปรแกรมก็คลิกออกจากโปรแกรมนะครับ โปรแกรมก็จะรันเอาตัวเองออกอัตโนมัตินะครับ ครับ และนี่คือโปรแกรมสอนกีฬาเปตอง ที่ผมและนักกีฬาเปตอง โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสองได้พัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อการเรียนรู้และขอขอบคุณคลิปจากกกท เป็นอย่างมากเลยครับ ที่ให้เรามีวิดีโอมาเรียบเรียงนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ สนใจโปรแกรมสามารถโหลดได้ข้างล่างคลิปเลยครับ ข้างล่างใต้คลิปของเรานะครับ แจกฟรีครับ แจกฟรี สามารถนำไปสอนได้ครับ แจกฟรีครับ ก็ลองเล่นๆดูครับ เมื่อกี้ก็เป็นการอธิบายแบบคร่าวๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ